สวัสดีค่ะท่ามะขามศาลพระภูมิค่ะ วันนี้พามาดูของดีของสวยจากทางร้านเราอีกแล้วนะคะ เป็นศาลพระภูมิติดกระจกสีเหลืองทองค่ะ หลังนี้เป็นทรงใบระกานะคะ ความกว้างอยู่ที่เมตร 20ค่ะ เป็นเสาพญานาค สวยมาก ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาศาลพระภูมิอยู่ แนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มีศาลพระภูมิก็ต้องมีศาลเจ้าที่คู่กันนะคะ ศาลเจ้าที่เป็นทรงหน้าฟ้างค่ะ ด้านในก็จะฟ้างประมาณเท่าที่เห็นเลยนะคะ สวยมากเช่นเดียวกันค่ะ สีเหลืองทองค่ะ สีนี้เป็นสีดี สีมงคลนะคะ เหลืองทอง ชุดนี้เป็นขนาดกลางค่ะ ลูกค้าที่ไม่ต้องการใหญ่มากขนาดกลางก็แนะนำเลยค่ะรุ่นนี้ ใช้พื้นที่จริงอยู่ที่2เมตร80ถึง3เมตรนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ตรงปกแน่นอน สวัสดีค่ะ